พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 6 สุขศึกษาและพลศึกษา
ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงมีองค์ประกอบที่สำคัญ ดังนี้ ระบบสืบพันธุ์ภายนอก ระบบสืบพันธุ์ภายนอกของเพศหญิงได้แก่ บริเวณปากช่องคลอด ระบบสืบพันธุ์ภายใน ระบบสืบพันธุ์ภายในของเพศหญิงได้แก่ รังไข่ ท่อนำไข่ มดลูก ผนังมดลูก ปากมดลูก และช่องคลอด รังไข่ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง คือ ไข่ รังไข่จะผลิตไข่ออกมาทุกๆ 28-30 วัน หากไม่ได้รับการผสมกับตัวอสุจิ ไข่จะฝ่อ เยื่อบุผนังมดลูกที่เตรียมรองรับการฝังตัวของไข่ ก็จะลอกและขับออกมาทางช่องคลอด เรียกว่าประจำเดือนนะครับ นอกจากนี้รังไข่ยังผลิตฮอร์โมนเพศหญิง ทำให้เพศหญิงมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจน และแตกต่างจากเพศชาย เช่น สะโพกผาย เต้านมขยายใหญ่